โอ้โห มึงออกจากรูมาซะก่อน ใช่ไหมล่ะ นี่ไม่ได้สั่งสอน แต่จะตบหัวทิ่มให้ มันบอกว่ายังไงนะ นี่ออกมาไลฟ์สดด่าช่องสื่อ ด่าสื่อช่องนั้นช่องนี้ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เอาข้อมูลอันนี้ไปนำเสนอได้ยังไง เอาข้อมูลอย่างนั้นไปเสนอ อาชีพมึงเนี่ย มึงไปเรียนจากโรงเรียนไหนมา มึงไม่รู้เรื่องห่าเหวอะไรใช่ไหม เขาจบสื่อสารมวลชนมา เขาจบสารสนเทศมา การให้ข้อมูลอันเป็นจริงที่นำเสนอ มันไม่ใช่เขาเป็นดีได้ต้องไปตรวจสอบอย่างนั้น โอ้ย ปึกแต่มึงเนี่ย ฮะ มึงก็ปึกแท้ ปึกแป้นปีกปานนั่นยังมาสลอเสแลสิมาถามเขาอีก นี่มึงโง่หรือมึงแดกหญ้า มึงมีคลิปเปิดมา มึงพูดพล่อยๆออกมา เขาก็นำเสนอความเป็นจริง ส่วนผิดชอบชั่วดี ส่วนถูกหรือผิด มึงก็ต้องเอามาอธิบาย นี่มึงไม่เข้าใจสื่อหรือยังไง ได้ยินบ่ล่ะ ฮะ มึงอยากแสดงความโง่ออกมาให้คนอื่นเขาหัวเราะเครดิตให้ อย่างโง่สิดากดำ มึงปึกใช่ไหมเนี่ย ยอมรับว่ามึงปึกใช่ไหมไง เห็นไหมล่ะ อย่างที่ลุงคนหนึ่งออกไปนี่ ออกไปมีปัญหากับอะไรนะ นักข่าวช่องหนึ่งน่ะ ใช่ไหมล่ะ นี่ไปกอดคอเขาใช่ไหมล่ะ มีปัญหายัง มีปัญหายัง มึงเอายัง มึงเอายังน่ะ อันนั้นเขาเรียกว่านำเสนอตามสิ่งที่เห็น ได้ยินบ่ล่ะ นี่สื่อเขาเป็นอย่างนั้น นี่อาชีพเขา <laughs> อาชีพเขา ถ้าไม่ได้เรียนหนังสือ มึงก็รีบไปสมัครเรียนซะ ลูกพี่มึงก็ไปสมัครเรียนมสทอยู่ไม่ใช่หรือ มันไม่ใช่แบบว่าโอ้ต้องมาอธิบาย มึงต้องมาขออนุญาตมึงขนาดนั้น มันไม่ใช่หรอก อย่างโง่นะ อย่างโง่นะดากดำ เข้าใจบ่ ได้ยินบ่หูนะ นี่ถ้าไม่จบสื่อสารมวลชน ไม่จบสารสนเทศมา นี่จะตบบ้องหูเลยนะเนี่ย อีหลี นี่อธิบายแล้วออกมาด่าช่องทีวีเขาขนาดนั้น ผมก็ยังฟังอยู่ว่า เอ ถ้าคุณไม่ผิด ถ้าคุณไม่ผิด คุณจะมาเป็นเดือดเป็นร้อนทำไม ถ้าคุณไม่ผิด คุณจะมาไปด่าเขาทำไม ถ้าคุณพูดในเรื่องที่มันถูกต้อง ถูกต้องไหมล่ะ นี่มันต้องไปบอกลูกพี่มึงแล้ว ใช่ไหมล่ะ อย่าดีแต่ไปหาเรื่องคนอื่น นี่ดากดำนี่ไปหาเรื่องคนอื่นไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย ใช่ไหมล่ะนี่ฝากไปบอกลุงหน่อย ฝากไปบอกลูกพี่เนี่ย บอกว่าอย่างไร นี่ออกมาทำคลิปเตือนสติคนนั้นเตือนสติคนนี้ นี่เอาถามตรงๆไม่ได้หาเรื่องนะ ให้คนที่เขาดูเอาไปพิจารณาดูซิว่า นี่บอกว่ายังไง นี่ออกมาเตือนสติคนนั้นคนนี้ แต่ถามหน่อยเถอะ เวลาคุณไปทำร้ายร่างกายคนอื่น ไปทำร้ายร่างกายนักข่าว นี่ไปตัดต้นไม้ นี่ไปเอาขอนไม้มา นี่ไป ยกโต๊ะไม้อ่อนทำร้ายคนอื่น ผมถามหน่อยว่า นี่ต้องเตือนสติใครล่ะ เตือนสติใคร เตือนสติผมเหรอ ฮะ เตือนสติผมหรือต้องไปเตือนสติคนที่กระทำเห็นAR ก็เตือนสติคนนั้นเตือนสติคนนี้เอ้า เวลาไปทำร้ายนักข่าวทำไมไม่เตือนสติตัวเองบ้างล่ะ นี่พูดตรงๆ
อย่าโมโห
ก็เห็นกันต่อหน้าต่อตาเปล่าๆ ใช่ไหมล่ะ นี่ดากดำได้ยินข่าวว่าซีปึกกับลุงไม่ใช่หรือ ใช่ไหม ออกมาบอกนี่โอ้โหนี่มีเรื่องกับนักข่าว แล้วออกมาตักเตือนคนอื่นนี่ออกมาตักเตือนน้าแต่ว่าน้าแต่ต้องมีสตินะสติสติ สตินะ น้าแต่ก็บอกว่าลุงลุงลุงสติอ่ะสติยังล่ะสติแตกอ่ะ <laughs> เข้าใจบ่ล่ะ เข้าใจคำว่าสติแตกไหมล่ะ คนเรา เนี่ย ผมบอกได้เลยตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ก่อนที่จะเตือนคนอื่นน่ะเตือนตัวเองก่อนสิ มีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมาย ใช่ไหมล่ะ ดากดำเนี่ยถ้ามีความปรารถนาดี มึงเนี่ยดากดำมึงไปเตือนลุงก่อนไป มึงไปเตือนลุงก่อนไป ไปเตือนก่อนว่าเนี่ยไปถามกระซิบเลยไปถามกระซิบเนี่ยโทรไปหากันก็ได้ ลุงลุง ลุงไปกอดคอนักข่าวลุงลุง ลุงไปกอดคอนักข่าวอ่ะ ลุงรักเขาหรือว่าลุงจะไปทำอะไรเขาฮะ แล้ว ทำต่อหน้าสาธารณชนทำต่อหน้าสื่อสารมวลชน เต็มขนาดนั้น นี่ลุงเป็นยังไงเหรอลุงเป็นยังไงเหรอ ฮะ เอ้าได้ยินข่าวว่าลุงไปเตือนสติคนนั้นคนนี้นี่นะ มีสติเปล่านี่มีสติหรือเปล่าฮะนะมีสติเปล่านะโถ่ มีสติเปล่าอยากจะถามตอบกลับว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยตัวเองเนี่ยมีสติหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะคนที่เขามาเตือนสติอยู่เปล่าเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
นี่ไปกอดคอนักข่าวได้ยินข่าวว่าโดนคดีอะไรกันไป ฮะ ต้องเตือนสติตัวเองไม่ใช่มาเตือนสติคนอื่น ใช่ไหมล่ะ เตือนสติคนอื่นตัวเองสติแตกไม่ใช่นะคนเรานะผิดต้องรู้จักผิดถูกต้องรู้จักถูก แต่นี่ไม่มีเบเบ้เบเบ้เลยนะเบเบ้ไม่มีคำว่าให้อภัยไม่มีคำว่าขอโทษ นี่ผมก็จะถาม แม่นบ่ล่ะได้ยินบ่ล่ะหูนะ และที่สำคัญ แต่ละตัวแต่ละตัวนี่ก็ออกมาแถกันแถ ใช่ไหมล่ะ นี่ดากดำนี่ไปโดนตัวไหนมาแต่ละวันแต่ละวันนี่ โอ้โหวันนี้นี่โอ้โหมากขู่คนนั้นมันขู่คนนี้
มันข้างไหล
ใช่ไหมล่ะ ได้ยินข่าวว่ามันก็ไปขู่คนนั้นคนนี้ผมถามหน่อยเถอะว่า
มันก็ไป
เอาจริงๆนะดากดำ กูรู้ชื่อมึงยันแม่มึงน่ะ ชื่อแม่มึงเป็นใครมึงมีลูกกี่คนอะไรยังไงนี่กูรู้เรื่องมาแต่ไม่อยากจะเอามา เขาเรียกว่าอะไรนะไม่อยากจะเอามาอ่าน ชีวประวัติมึงขนาดนั้น ได้ยินบ่ล่ะ ไม่อยากจะมาอ่านชีวิตประวัติมึงขนาดนั้น เพราะอะไรอันที่จริงเนี่ย ถ้าแน่จริงมึงก็ต้องเปิดหน้ากากแล้วออกมาคุยกันดิ มึงก็ไลฟ์สดมาที มึงอย่ามากระจอกง่องง่อยขนาดนั้น แน่จริงเนี่ยมึงก็ถอดหน้ากากแล้วก็ออกมาพูด เอากูถามมึงหน่อย มึงคิดว่ามึงแน่ขนาดนั้นเลยเหรอ มึงแน่จริงใช่ไหมมึงเก่งมึงสืบเก่งใช่ไหมดากดำ กูถามมึงหน่อย อีหัวแดงที่ไปรัฐสภาวันนั้น มึงยืนอยู่ข้างๆป้าแตนน่ะ ใช่หมาตัวไหนไหม หรือหมาตัวนั้นเป็นมึง ถ้าไม่ใช่มึงมึงก็เปิดหน้ากากออกมาแล้วกูเดี๋ยวจะยกมือไหว้มึงเลยกูยกมือไหว้มึงเลยถ้ามึงไม่ใช่อีคนที่ไปรัฐสภาวันนั้นนะ เอาอีหลี แต่ถ้าคนที่ไปรัฐสภาวันนั้น อีหัวแดงที่ไปรัฐสภา กับอีใส่หน้ากากที่มึงบอกปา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 ว่ามึงเป็นอีมาดามลาเต้และอีดากดำที่กูด่ามึงทุกวันเนี่ย ถ้าเป็นมึงเนี่ยกูจะด่าอีหมาเลยแน่จริงแน่จริงมึงการันตีมาสิว่าคนที่ไปรัฐสภาที่เป็นผู้หญิงหัวแดงน่ะไม่ใช่มึง ใช่ไหมล่ะ เอามึง โอ้โหมึง ไปหาสืบเก่งขนาดนั้นมึงจะฟ้องอย่างนั้นมึงจะฟ้องคนนั้นคนนี้นี่สอให้เห็น
ถ่ายนะ
ได้ยินข่าวว่า ลุงเนี่ย ก็สนิทสนมกับอีมาดามราเต้ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ นี่โทรคุยกันหน่อย โทรปามปามกันหน่อยไม่งั้นนี่กูจะแฉต่อนะ หรือยังไงหรือแบบ แล้วแต่นะแบบลุงก็ไม่รู้ว่าลุงก็แบบไม่รู้เบเบ้เบเบ้อะไรวะอะไรวะเหมือนกับทนายที่เขาถอนตัวไป เอาอย่างนั้นใช่ไหม อย่าเบเบ้อย่างนั้นใช่ไหม ฮะอะไรอ่ะฮะ ทนายเขาเป็นอะไรวะฮะทนายเป็นอะไรอีกทนายเป็นอะไรอีก เฮ้ย ทนายนี่ต้องหนักแน่นนะทนายนี่ต้องหนักแน่นอดทนอึดนะเอา เหรอ เอาไม่รู้เรื่องรู้ราวหาเหวอะไรใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยใช่ไหม ว่าทนายเขาโดนอะไรนี่ทนายเขาโดนอีดากดำนี่ด่ากันชิบหายไวป่วง ไอ้พวกรถนอกไอ้พวกกองแตกนี่ก็โอ้โห เห่าหอนนี่กับหมาเห็นกระมังข้าวจริง
ใช่ไหมล่ะ
อย่าไปใช้คำคำหนึ่ง นะเหมือนไอ้มิสเตอร์ฟิตมันโดน มิสเตอร์ฟิตโดนว่ายังไงมีคนไปเห่าหอนแย่งแย่งแย่งอยู่ตรงนั้น อยู่บ้านเขาบอกว่านี่คือซ่องโจรเหรอ ฮะ อันที่จริงแล้วเนี่ย ผมบอกไว้เลย ถ้าไปบอกว่าบ้านของมิสเตอร์ฟิตเนี่ยเป็นที่ เขาเรียกว่าเป็นซ่องโจร แล้วมันต้องเอามาถามตอบกลับว่า นี่ ฝั่งทางนี้ล่ะ ฝั่งทางยูทูบเบอร์ฝั่งบ้านกกอกล่ะ ที่มาสารแนกันอยู่แถวนั้นน่ะ สุมหัวกันอยู่ตรงนั้น อย่าเดือดร้อนอย่าเดือดร้อน ที่มาสุมอยู่หัวกันอยู่ตรงนั้นถ้าใครที่ออกมามีการกระทำความผิด นี่ไม่ใช่ซ่องโจรเหรอ ฮะ เอาจริงๆเอาจริงๆนี่ผมบอกไว้แล้วแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็แล้วไป ใช่ไหมล่ะถ้ามันไม่ใช่ก็แล้วไป แต่ถ้ามันใช่ ผมบอกได้เลยนี่อย่าไปแหกปากอยู่ที่บ้านมิสเตอร์ฟิต ต้องมาดูฝั่งของตัวเองบ้าง เพราะอะไรแต่ละตัวแต่ละตัวถ้าช่อง YouTube ช่องไหนเขาทำดีอันนี้ก็ไม่ว่าแต่ถ้าช่อง YouTube ช่องไหนนี่ทำมาหาเรื่องหาราวคนอยู่ในหมู่บ้านผมบอกได้เลย นี่วงแตกกันทั้งคณะ นี่พัวพันไปถึงหัวหน้าเผ่าด้วยหัวหน้าเผ่ากับแม่หัวหน้าเผ่านี่จะโดนเดือดร้อนนะ นี่ไม่ได้ขู่เล่าให้ฟังไม่ได้ขู่เล่าให้ฟัง เอาจริงๆแต่ถ้ามึงหุบปากเขาก็ไม่นำเสนอมึงหรอกง่ายๆนะดากดำ ถ้ามึงหุบปากเขาไม่ไปนำเสนอมึงหรอก ถ้าเราไม่อยากออกสื่อ ถ้าเรารับไม่ได้ ถ้าเรารับไม่ได้มึงหุบปากแล้วปิดช่อง YouTube มึงไปมึงปิดช่อง YouTube ไปจะไม่มีใครเอามาออกทีวีเลย นี่คือความเป็นจริงดากดำ มันคือความเป็นจริงถ้ามึงหุบปากแล้วมึงปิดช่อง YouTube เขาไม่เอามึงไปนำเสนอหรอกเพราะมึงก็ยังไม่กล้าเสนอหน้าว่ามึงเป็นใคร ใช่ไหมล่ะ มึงจะมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรกูถามหน่อยสิ นี่มึงโง่นะมึงแดกหญ้ากันเนี่ย ฮะเนื้อดากดำเนี่ย แค่หนังหน้ามึงเขาก็ยังไม่รู้จัก มึงยังไม่เคยเสนอหน้าออกมาเลยมึงยังมาแสดงกล้ามตูดทำไม นี่ดากดำออกมาแสดงก็ตัววันนี้เสียงฉันจริงๆเอ้า แน่จริงมึงก็ไปแจ้งความสิ มึงอย่ามาเห่าสิ แจ้งความเลยเนี่ยมึงเคยไปแจ้งความใครไหมเนี่ย ฮะ มึงเคยไปแจ้งความใครไหมดีแต่เห่าอยู่แว่ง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 อยู่เนี่ย เคยได้ยิน ภาษิตโบราณเขาบอกว่าหมาเห่ามันไม่กัด กูก็เห็นแต่มึงนี่แหละ เห่าอยู่แย้งแย้งแย้งว่าจะขู่ฟ้องคนนั้นขู่ฟ้องคนนี้โอ้คนนั้นอย่างนั้นคนนั้นนี้ไม่เห็นมึงทำมาหาอะไรเลย ฮะ มึงทำอะไร ไม่เห็นมึงทำอะไรเลย ไร้สาระ แต่ที่สำคัญที่กูเอ่ยถึงพูดถึงมึงอยู่ตลอดเพราะอะไร ก็ลุงไปการันตีไง ลุงไปการันตีนะ ลุงพลป้าแตนเนี่ยไปการันตี ก็วันนั้นที่ มีพระท่านหนึ่งบอกว่าตีเจองูเนี่ยกับเจอทนายจะตีอะไรก่อนเอา ตายหาแล้ว ทีนี้เขาก็มาออกมาไลฟ์สดตอนเย็นใช่ไหมล่ะ พออีมาดามลาเต้ขึ้นมาไลฟ์สดพออีมาดามลาเต้ขึ้นมาไลฟ์สดปั๊บ เอ้า นี่ลุงบอกว่าอะไรโอ้นี่มาดามก็เป็นคนดีนะเป็นคนดีนะ เป็นคนดี สุดยอดเลยนะสุดยอดเลยนะเป็นคนดีมีคุณธรรม เอ้ารู้จักกันเลยเร็ววะเนี่ยฮะ ตายแล้ว ถามป้าแตนบอกว่าป้าแตนไม่รู้เรื่องไม่รู้จักมาดามลาเต้แต่ลุงแม่งโอ้โห เห็นคอมเมนต์ขึ้นมารู้จักมาดามลาเต้ซะงั้นใช่ไหมล่ะ เอ้าพอทีนี้หลังนั้นออกมาเนี่ย ต่อจากนั้นออกมาเนี่ยบอกว่าอะไรมาทำคลิปบอกว่านี่รู้จักสนิทสนมกับมาดามลาเต้กูก็งงตายห่าเลยดิ นี่อยากเห็นหน้ามากเลยนะนี่อยากเห็นหน้าแบบดักดำมากเลยอ่ะคิดถึงอ่ะ <laughs> แน่จริงมาเจอหน้ากันหน่อยดีโถ่ยตัวเอง <laughs> แน่จริงอ่ะเปิดหน้าเหี่ยวๆมึงมาดูหน่อยสิอะระหว่างหน้ากับตูดน่ะอะไรมันสวยกว่ากันน่ะเปิดมาดูหน่อยสิ <laughs> เอาจริงๆ ดอกก็นี่ บอกว่าลุงบอกว่าสนิทสนมกับอีมาดามลาเต้ อุ้ยตายแล้วอ่ะเขาสนิทสนมกันน่ะ อยากเห็นจังเลยอ่ะเปิดหน้ามาหน่อยเปิดหน้ามาหน่อย ระหว่างหน้ามึงกับส้นตีนกูน่ะอันไหนสวย และที่สำคัญอย่าให้ออกมาเสนอหน้าว่า อีหน้าอีมาดามลาเต้คนนี้กับคนที่อยู่ในรัฐสภาน่ะ มันคือคนคนเดียวกันแล้วกูก็จะมีคำถามว่าเอ้าแล้วคนที่ไปรัฐสภาวันนั้น ทำไมไม่มีใครออกมาทำคลิป YouTube บอกเลยว่าคนที่ชื่อมาดามลาเต้กับคนที่ไปรัฐสภาคือคนคนเดียวกันเอ้า ได้ยินข่าวว่าวันนี้ก็ทำกิจกรรมกัน ใช่ไหมล่ะ กิจกรรมสร้างคอนเทนต์กันไปเดี๋ยวต่อไปนี่ก็จะมีการสวดมนต์นะ
สร้าง
สวดมนต์นี่ไม่ได้สวดมนต์อยู่ที่ห้องพระ ต้องสวดมนต์ให้คนเห็น ต้องสวดมนต์อยู่ร้านกว้างๆให้คนเห็นมันจะได้ไลฟ์สดFC เขาก็จะได้เห็นว่ายังไง FC เขาก็จะได้เห็นว่านี่โอ้ยลุงสวดมนต์ทำวัด นี่นะไม่เอานะ การสวดมนต์เนี่ยมันอยู่ที่ใจ ไปสวดมนต์อยู่ที่ห้องพระไม่ต้องไลฟ์สดก็ได้ เพราะการทำวัดสวดมนต์มันอยู่ที่ใจ แต่การทำวัดสวดมนต์ให้สาธารณชนเขาเห็นเนี่ย มันคืออะไร ฮะ กลับมาไปสันลา เวลาสวดมนต์ต้องไลฟ์สดให้ FC ดูว่านี่คือการสวดมนต์ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะ ถ้าลุงโกนหัวปั๊บ ลุงโกนหัวแล้วห่มขาว พอห่มขาวเสร็จปั๊บ ก็อาจจะมีการบวชพระสัก5 วันหรือเดือนหนึ่ง นี่โอ้โห ผมจะบอกให้เลยนะ ลูกศิษย์ลูกหาคับคั่ง บวชไม่กี่วันลูกศิษย์ลูกหานี่เป็นหมื่นเพราะอะไรไลฟ์สดอยู่ผู้ใดเข้าไปเบิ่งก็เป็นลูกศิษย์เราเบิดบัดนี้ ใครที่เข้าไปดูก็เป็นลูกศิษย์เขาหมดแหละ ต่อไปนี่เดี๋ยวลุงจะเทศนาธรรมนะ เทศนาได้ แต่นี่ไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องรีรอ ถ้าเมื่อใดก็ตาม ถ้าลุงบวชปั๊บเนี่ยห่มผ้าเหลืองปั๊บเนี่ยโอ้โห แค่ห่มผ้าเหลืองนี่ ยอดวิวก็ถล่มทลายแล้วครับพี่น้อง